สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เรามาที่ ศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ มาสักการะ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับ ที่เมืองปัตตานี เรามาพบกับ รถ ลวดลายสวยงามมากนะครับ เขียนว่า ล่องรักปลายด้ามขวานนะครับท่านผู้ชมครับ ครับ ดูรอบคันนะครับ นี่ครับ นี่ด้านหน้านะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหลังด้านหลังครับ นี่ครับ สุดยอดของ บางตะวานะครับ นี่ครับ สะดุดตาก็เลยถ่ายภาพไว้ก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเข้าไปดู วัดหลักเมือง ศาลเจ้าแม่กันครับ เราเดินไปข้างในศาลเจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวกันครับ มีพี่น้องประชาชนนักท่องเที่ยวมา กราบไหว้สักการะบูชาอย่างไม่ขาดสายนะครับ ทุกวันนะครับ ไม่เว้นวันหยุดราชการนะครับท่านผู้ชม การไหว้ก็จะไหว้ตามจุดต่างๆตามโต๊ะนะครับ โต๊ะที่หนึ่งถึงโต๊ะที่เก้านะครับท่านผู้ชมครับ นี่บรรยากาศภายในนะครับ
ถึงนั้นเลยแล้วก็มาตีระฆังกองครับนี่นี่ ต้องไหมเจ๊ เจ๊ปักหมดเลยครับ
อาเจมานี่ครับ
ปักหมดเลยครับปักปักหมดเลย
การไหว้บูชาก็จะไหว้ตามโต๊ะนะครับ ตามหมายเลขก็จะมีเจ้าที่นำไหว้นะครับ ตามโต๊ะต่างๆตามห้องต่างๆนะครับ อันนี้โต๊ะสุดท้ายโต๊ะที่สิบนะครับ จากนั้นก็จะมาลั่นลักลั่นคอง มีลั่นระฆังด้วยนะครับ คนไหว้กันคึกคักทุกวันนะครับนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด จากต่างประเทศก็มีนะครับท่านผู้ชมครับ นอกจากจะมาไหว้เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวแล้วนะครับด้านหน้าก็จะมีร้านขายของฝาก ของพื้นเมืองนะครับเป็นอาหารทะเล ปลาหมึกสวยๆปลากุเลาปลาเค็มอินทรี นี่ครับ เดี๋ยวเข้ามาดูราคากันนะครับ ปลา กุ้งแห้งก็มี นะครับ ประเภทขนมก็มีนะครับ
เห็นราคาเดียวไปทางนี้อะ
นี่ ซอบอกว่าเกรด เอ นะครับ สวยๆงามๆจากทะเลอ่าวไทยปัตตานีนะครับ นอกจากปลาหมึกแล้วก็ยังมีปลาเค็มแบบต่างๆนะครับ ปลากุเลาเค็มปลาอินทรีเค็มปลาทูหอมนะครับ บูดูก็มีนะครับ มีเบตงก็มีนะครับท่านผู้ชม ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ชมมา เที่ยวที่เมืองปัตตานีก็มากราบไหว้ เจ้าแม่ลิ้มกอเหนี่ยวนะครับที่อำเภอเมือง หลังจากนั้นก็ถ้ามีเวลาก็ไปที่อำเภอโคกโพกราบไหว้ หลวงปู่ทวดนะครับสถูปหลวงปู่ทวดวิหารหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้อำเภอโคกโพนะครับ แล้วก็ยังมี ศาสนสถานสำคัญอีกก็คือมัสยิดกลางปัตตานีนะครับซึ่งเป็น มัสยิด ของ พี่น้องไทย ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับท่านผู้ชมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ